สวัสดีครับ ชื่อนันนะครับ ชื่อจริงชื่อนายณัฐภูมิจิตสง่า อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เรื่องการประหยัดครับ แล้วก็สองเป็นรุ่น Minor Change ดีไซน์มันสวยมากเลยนะครับ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากครับ มีการแนะนำตัดสินใจทั้งเรื่องสเกิร์ต คุณภาพการใช้งาน การรับประกันของทาง Toyota มีมากมายเลยครับ รถเดิมมันเป็นรถสีขาวใช่ไหมครับ พอเรามาแต่งมันทำให้สีดำมันตัดกับสีขาวและดูสีมันสวยดีครับ เป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้ว แต่ว่าชอบแต่งแนวเรียบๆ แล้วก็สีมันตัดกันสวยดีครับ ดูทันสมัยดีครับ เข้ากับด้านหน้าของรถด้วยครับ แล้วก็เป็นของที่มาจากศูนย์แท้ด้วยครับ ดูมีคุณภาพใช้งานได้นานครับ ก็ประทับใจมากเลยครับ เข้าโค้งนี่หนึบมากครับ แล้วก็อัตราเร่งแซงก็ดี อย่างครั้งที่แล้วก็ไปขึ้นดอยมาอย่างเงี้ยครับ ก็แบบมีโค้งตัวยูแล้วก็ทางชันก็ขึ้นได้สบายมากเลยครับ ไม่ต้องใช้เกียร์สปอร์ตเลย ไม่ได้อืดเลย ยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เรื่องอัตราเร่ง เพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยครับ พวงมาลัยมันบังคับง่ายมากครับ ไม่แข็งด้วย แล้วก็แบบการ position การนั่งก็สบาย อัตราเร่งก็ดีนะครับ ผมว่าตอนนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าด้านตูดชุดแต่งมันดูอ้วนๆไปหน่อยครับ ก็อยากได้เบาะสีแดง คอนโซลสีแดงตัดกับดำเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะดูหรูดี สวยงามกว่า มั่นใจครับ แค่สัมผัสแรกขับไปสักระยะก็มั่นใจมากครับ โอ้ประหยัดมากครับ ก็ที่เคยใช้สูงสุดเดือนหนึ่งก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าน้ำมัน ก็ถ้าซีเรียสเรื่องค่าน้ำมันนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าถูกมาก ถ้าแค่ใช้งานชีวิตประจำวันขับไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยครับ ไม่แพงเลยครับ